อุ้ยตัวนี้เหมือนใหญ่กว่าหมิวเนาะ ตัวหัวหัวมันเท่าหัวปันเลยไหมเนี่ยไหนเทียบเทียบดิ
นี่
สวยยังอยู่ครับ
เก็บสาย
อุ้ย
ตัวอยู่
มันย้อนยังย้อน
ขับเรือนี่เหมือนขับรถไหมพี่
ไม่อยากแล้วอุ้ยไม่อยากแล้วอุ้ย โดนแล้ว อุ้ยโอ้ย ยำเยอะไปเปล่า
โอ้โหพัง
ฮะ
พังเลย
พังเลยเหรอ
ว่าไอเนี้ยเลยไอเนี้ยเยื่อเนี่ย
ไม่แล้ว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 ลอกเป็นไรเห็นบ่นเมื่อกี้
แล้วหมุนหมุนไม่หมุนไม่ได้
มันหนักหรือเปล่ามันใหญ่อะดิ
โดนน้ำปิดเลยเมื่อกี้
ไม่มีก้างเลยนะอย่างเงี้ยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยสวย
มาแล้ว
อุ้ย สวยงามปันค่อยๆลดคันล้างไว้อย่างเดียว
มาแล้วของสองตัว
วัดเข้ามัดอ่ะเบรกหวานไหมเหรอ
เขา
balance เรือด้วยนะ
โอ้ย
สองตัวมัน
โอ้ยมีสองตัว
มันเป็นคู่กันเขียวเลย
เออ
เขียวปิดเลย
เอาสวัสดี เอฟ ซี ก่อนถืออะไรกันเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้เราอยู่กันที่
แปดร้อยไร่ค่ะ
แปดร้อยไร่ลุงพลนะครับอันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ของมอเตอร์ไกด์นะครับสั่งซื้อกันใหม่เลย เจ็ดพัน กว่าบาทครับ ตัวนี้ลงทุนอีกแล้วไม่รู้ว่าวันนี้อุ้ยมีกระสูบขึ้น อ่ะเดี๋ยวมาหาผลงานกันวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ
ค่ะ
เราก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกเมื่อกี้ขับรถผ่านมาเนี่ยโอ้โห
โอ้นักตกปลาเต็มเลย
เออจอดรถข้างทางนี่ตีปลาช่อนกันหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับว่าน้ำมันเริ่มมาอีกรอบหนึ่งอ่ะเออ
น้ำมันเยอะ ใช่
อ่ะโอเคเดี๋ยวเอาเรือลงกันไป
เออเหมือนฝนจะตกเหมือนกันนะ
เออได้กลิ่นฝนมาเลยเนี่ย
แม่ลอกมา
วันนี้กองหน้าใช้อะไร
เตะค่ะ
เตะแก้คันส่วนกองกลาง
เตะเหมือนกันนะ
เอาเตะเหมือนกัน น้ำมันลึกเนาะที่นี่ลึกมากนะครับเลยต้องใช้เสียงเรียกขึ้นมา
ขับเรือนี่เหมือนขับรถไหมพี่
ไม่อยากแล้วอุ้ยไม่อยากแล้วอุ้ยไม่อยากแล้วอุ้ย
ถ่ายอยู่ที่ถ่ายอยู่
โดนแล้ว โอ้ยโอ้ย ยำเยอะไปเปล่า
โอ้โหพัง
ฮะ พังเลยพังเลยเหรอ
ว่าไอเนี้ยเลยไอเนี้ยเหยื่อเนี่ย
ไม่แล้ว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 ลอกเป็นไรเห็นบ่นเมื่อกี้
แล้วมันหมุนไม่หมุนไม่ได้
มันหนักหรือเปล่ามันใหญ่อะดิ
โดนน้ำปิดเลยเมื่อกี้
โอ้โห
ของตัวเมื่อกี้เลย
เนี่ยที่เนี่ยสมมุติถ้ามันเจอมันไม่มีป๊อกหรอก เมื่อกี้ตับวัดติดเลยใช่ไหมทำทำเหมือนเราพยายามเน้นเกินอ่ะแล้วมันหลุด
ใช่ ไม่ใช่รอบมันหมุนไม่ได้หมุนไม่เข้า
เหรอ
มันมืด
เหรอ
มาแล้วมีตัวจริง
เห็นตัวไหม
เห็น
เห็นผมที่เขาถ่าย
ดำ
ประมาณกี่โล
ผ่านไม่ไม่ไม่ใหญ่มาก
เขียนหน่อย
ไม่ถึง
ปันบอกสี่ห้า
รอบประมาณสอง
อุ้ย
ประมาณสอง
เหรอ ตามต่อ
ฟันคมจัดอะ
มือสั่นแทนเลยว่ะพี่ กำลังเซ็ตเรือเซ็ตอะไรอยู่
ตัวใจหมด
คือมันขึ้นขึ้นมาติด แล้วแบบปันลากผ่านตัวมันอุ้ยทำทำกอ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 ต่อ
อืม
ไอ้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องเก็บสายกันดิปัน
นี่ไงอยู่นี่นี่
โอ้ไปแล้วออกไปแล้ว มีหลายตัว
สวยงาม ลากเรือไปสิ เน้นๆนะหมิวไม่ต้องซ้ำแล้วนะ ใช่ไหม
ไม่เนี่ย
สวิง
เท่มาก
ไป
ถอยก่อน เอาละกว่าจะได้แต้มแรก ได้ไหมช้อนแม่นๆนะ ช้อนแม่นๆนะเฮ้ยช้อน
เฮ้ยพันหน้า
เฮ้ย อุ้ย
พอแล้วละ
ช้อนเข้าหัว สายสายมันไอ้นี่ไป
แป๊บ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 
ตึงไป หางเลยหางเลยโอเค ฮู้
โอ้ย
มีสองแน่ เอาละปลดล็อกแล้วครับเช้านี้กว่าจะได้นะบึ้มบั้มอยู่หลายที
ใช่ค่ะ
ทั้งปลาช่อนทั้งปลาชะโดนะครับ นี่ เตะแก้คันสีเหลืองอันนี้เบ็ดทางเดียวนะครับ ไซส์ประมาณสองโลแน่ๆแหละ
ใช่ค่ะ
อ่า วันนี้พ่อหมิวนี่มีชะโดทำแดดเดียวแล้วฮะ ตัวนี้น่าจะกินได้หลายวัน ยังแดดเดียวอยู่ไหมไซส์สองโล
แต่เดียวตลอด ขอแล่
ไม่มีก้างเลยนะอย่างเงี้ยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยสวย
มาแล้ว
อุ้ย สวยงามปันค่อยๆลดคันล้างไว้อย่างเดียว
มาแล้วของสองตัว
วัดเข้ามัดอ่ะเบรกหวานไหมเหรอ
เขา
balance เรือด้วยนะ
โอ้ย
สองตัวมัน
โอ้ยมีสองตัว
มันเป็นคู่กันเขียวเลย
เออ
เขียวปิดเลย
balance เรือหน่อยนะ
ผมว่าพี่แจ
ตอนนี้เอียงมาทางซ้ายอุ้ย
อย่ายอมสาย
ตัวแรกแล้วมา อย่าหลุดเลยขอร้อง สวัสดีได้
ค่อยๆใจเย็น
เออ
อย่าอย่าไป ไอ้
อย่าเอานิ้วกดนะ
อย่านิ้วก็ใส่นะ
ดีแล้วดีแล้วให้มันสู้ไปให้หมดเอ้ยเหมือนไงเหมือนปลาช่อนไหม
คนละอย่างเลยอันนี้เหมือนสู้กับสวายเลย
เมื่อกี้มันเหมือนกัดหมิวด้วยปะ
กัด
ใช่คนละตัว
อ๋อคนละตัวกัน
อย่ามุดอย่ามุด
โอ้ถ้าได้พร้อมกันนี่เฟี้ยวเลยละยะ
ปันปัน
คันห้ามพลาดเรือนะมีมีโอกาสหักเลย
หัก
ขึ้นแล้ว
ช้อนจากจากห่างไหมหมิวจะได้ชัวร์ เออเฮ้ยอุ้ยนึกว่าหลุดแล้ว
ปันหันหัวมาแล้วแล้วก็ย้อนสาย
อย่าเก็บสายสั้นมาก
เดี๋ยวแล้ว
สวยงาม
ขึ้นแล้วอู้ใหญ่ ใหญ่
อุ้ยตัวนี้เหมือนใหญ่กว่าหมิวเนาะ ตัวหัวหัวมันเท่าหัวปันเลยไหมเนี่ยไหนเทียบเทียบดิ
นี่
เออ
สีสวย
นี่ชะโดตัวแรกปะเนี่ย
ตัวแรกครับ
ที่เป็นตัวใหญ่ๆนะ
นี่นะ
ที่ผ่านมาเคยได้แต่ชะโดป๊อกๆอืมเป็นไงแรงมัน
บล็อกบล็อกมันเลย ดีกว่าจะดีกว่าไปช่อนหลายเท่าเลย
ลืมปลาช่อนเลยวะ
ลืมแล้ว เอาคนนี้ลงอีก
<laughs> เออมันเลยครับถึงแม้วันนี้โอกาสปลากัดของปันจะน้อยนะเพราะว่าถูกส่งมาเล่นกองกลางแล้วก็ action เหยื่อยังไม่โดนใจ แต่ก็รอดตัวมาได้ครับด้วยเตะแก้คันสีส้ม เตะแก้คันนี่เราขายตัวเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบห้าป่ะใช่ป่ะ
อ๋อร้อยร้อยกว่าบาทเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมนี่ครับเด็กๆก็ตกได้ผู้หญิงก็ตกได้นะ เอฟ ซี ก็ต้องตกได้ เมื่อกี้นี่ถือว่าโชคดีมากนะคืออุปกรณ์ที่ปันใช้เนี่ยเป็นชุดตกปลาช่อนช่อนนาเลยสายช็อคกี่ปอนด์ปัน
สามสิบปอนด์ครับ
สามสิบปอนด์แล้วสั้นนิดเดียวสั้นแบบเลยคืบมานิดนึง ถือว่าโชคดีที่ปลามันไม่กัดมันมันไม่กินลึกใช่ไหม อาจจะเป็นเพราะว่าปันรีบวัดเลยนะมันเลยติดแค่ขอบปาก แปดสิบเลย อุ้ย
เอ้า อุ้ยได้สิไม่ได้
เฮ้ยเหลี่ยมนี้มีหลายตัว
อันนี้ใช้ได้ไหมพี่
ห่างกับเมื่อกี้นิดเดียวนะฮะ
ดับ
เออได้ได้โอเครู้เรื่องเลย
ยาว
นี่ไงเหลี่ยมน้ำนิ่งๆเนี่ย มันจะเจอเหยื่อง่าย
เหลี่ยมหน้าไม่มี
ต้องตีแบบใต้ลมอ่ะ
เยี่ยว สกัดตูด
เมื่อกี้เราเห็นแม่มันลอยขึ้นมา
เอา
ฮะ
เอ้า
เอาไม่เอาเอาไม่เอา
เอ้า
โอ้
เอา
หลักฐานคาปากครับ
หลุดไปแล้ว
อ๋อ คอกเราไม่เอาเนาะ
ใช่
ไม่ใช่
แล้วก็
ไม่ได้เลยช่วงนี้ทำบาปไม่ได้
ทำไม
กำลังจะแต่งงาน
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวหรือเปล่า
โอ้นี่กำลังแดงๆเลยเนี่ย
ไปทางนู้น
ไปสิ
สงสารมัน
ฝนตกเฉยเลยครับ
ไปต่อเลย
บ่อนี้ใหญ่ไหมมิว
ใหญ่มากค่ะ
สมมุติถ้าเป็นหมิวเงี้ยหมิวได้แบบทำอย่างเงี้ยเออ เราจะทำเป็นอะไรเป็นบ่อตกปลาหรืออะไรไหม
ก็ต้องเปิดเป็นบ่อบ่อตกปลาเพราะว่าพื้นที่มันกว้างสามารถรับลูกค้าได้เยอะ
อืม บางคนก็เห็นบ่อทรายขนาดใหญ่ขนาดนี้ก็เอาไปทำสวนน้ำก็มีนะ
ใช่ค่ะ
เออ ทำเป็นลานกลางเต็นท์เป็นไง
ได้
เออเพราะมันก็
เพราะว่าพื้นพื้นที่กว้างมันมันไม่ได้แออัดไม่ได้แบบ
เหมือนอ่างเก็บน้ำเลยอะ
ใช่
พายเรือคายักนะกิจกรรมเยอะแยะ ถ้าบ่อตกปลานี่เราก็ต้องลงปลาไหมถ้าเป็นหมิวนี่ลงปลาอะไร
ลงค่ะ สวายค่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาไว้แบบรับแขกแล้วสวายมันก็ถูก
อืม
แบบให้มันมีดึงลูกค้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ในอย่างช่วงเนี้ยสวายรับซื้อกันสิบหน่อยๆสิบบาทก็มี
ใช่ค่ะ
นะถ้าไปซื้อจาก บ่อที่เขาตีหนีน้ำกันอย่างเงี้ย
ไปเหมาบึงบางเลนมาเลย
<laughs>
ช่วงนี้เขากำลังไอ้นี่อยู่ต้องการ
อะไรช็อต
เอาปลาออกอยู่
พี่ไม่ได้ช็อต พี่ไหม้หมดแล้ว
พี่ไม้หมดแล้ว
วัด อืม
สวยยังอยู่ครับ
เก็บสาย
อุ้ย ไม่อยู่
มันย้อยยังย้อน สวยอ้าวค่อยๆลดคันปัน โดนปัน
ตัวเล็กว่ะมันไม่ค่อยมีแรง
เออ มันเฝ้าอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้มันเหมือนเป็นหุบอะเป็นโค้งข้างในอะ
ว่ะ
โลกว่า สวยงาม
ไม่ทัน เดี๋ยว
มันมือเลย
โอ้ยขันนี้แล้วมั้ง
อืม สวยงาม ใส่แก้คันล้วนๆครับวันนี้
บ๊ายบาย อุ้ย
นี่ครับตัวนี้ประมาณโลกว่ากำลังห้าวๆเลยชะโดรุ่นนี้นะฮะ คือแบบถ้ามันกัดคือมันจะกัดแล้วกัดอีกอ่ะก่อนหน้านี้ก็กัดพี่หมิวอยู่สองรอบนะ
ครับ
เออโอเค
เก็บปะ
อันนี้ก็เป็นปลารวมนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะอยู่กันที่นี่ต่อนั่นแหละไม่รู้ว่าคลิปสองจะมีปลาหรือเปล่า
ค่ะ
ก็ถ้ามีลงอีกแสดงว่ายังได้อยู่นะฮะ ก็ตอนนี้มีผลงานและหนึ่งคลิปกับเตะแก้คัน
ค่ะ
หมิวใช้สีเหลือง
สีเหลือง
ปันใช้สีส้มนะฮะเด็กตกได้ผู้หญิงก็ตกได้ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงหน้า high season เลยสำหรับการตกปลาไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนปลาชะโดนะครับกำลังดุเลยโอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย